อย่าบอกนะว่าแคมป์นี้
เจอหนึ่งตัวหน้ากู
โอเค
สู้ด้วยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่นะ
ตายเลย
โอ้
แทนช่วยหน่อย
เดี๋ยวมันปอกกลัวเหรอ
ใช่
เดี๋ยวงั้นมึงวิ่งหากูเด็กถอยมา มาแล้วจ้า ฮัลโหลดี อู้
เป็นไงล่ะกูโคตรเซียนอ่ะกูให้สองเลย
โอ้
แทนมีคนมา ดูดิมันใส่เซตอะไรอ่ะดูดิดูดิเดี๋ยวกูขอรีเลือดก่อน
เฮ้ยเฮ้ย ลงเหรอ ลง Battle Axe Battle Axe Battle Axe หัวสะท้อน
เออกูขอรีเลือดก่อนมึงสู้ไปก่อนมึงสู้ไปก่อน เราสู้ได้เราสู้ได้ โอเคนะโอเคนะ ไปไปสู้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 
โอเค
แคบกูแคบ สวยงาม
ว้ายไปกับเพื่อนเลย
สุดยอดสุดยอด ตามสเต็ป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามันสู้กันมันสู้กัน
ไหนวะ
เอาดิมึงขึ้นมาไม่ได้อะ
บอกเลย
ยูดากอนอะไรอ่ะ
ตามไม่ทัน
เวเซนเบราไดบอโดนแล้ว
ไปขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นมาละ ไปตอนนั้นได้ปะ
ได้
ได้ได้ได้สบาย ผมรอรัดไงไม่ใช่อะไรหรอก
ไอดอนแก๊งโอ้ยมันด่าเราโง่อ่ะบิวมันด่าเราโง่อ่ะ
แม่ ไอ้ยังไม่ได้ ไอ้ นกกระตั้ว
ด่าว่าเราโง่อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
เจ็ดแสนเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
โอเคคุณดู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 อ่ะมึงคิดว่ามึงจะรอดว่างั้นมึงคิดว่ามึงจะรอด
เฮ้ย ไม่มีไม่มี
อุ้ยอุ้ย
มึงคิดว่ามึงจะรอด
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อยากรู้อยากเห็นไง
อ่ะ มันบูลลี่มันบูลลี่มันบูลลี่เรามันด่าเราโง่อ่ะ
อ้าวมีด่าด้วยเหรอ
มันด่าเราโง่อ่ะมัน toxic ใส่เราเนี่ยนั่นนั่นนั่น
เอ๊ะอะไรเอ่ยทำไมดิอะไรเอ่ยทำไมเรื่อยๆดิ
มันจะกลับใช่ไหม
ไอ้ผม
รอเลย
อันนี้มึงคิดว่ามึงรอดอ่ะมึงคิดว่ามึงรอดจริงดิ
รอ
หมาสามเหรอ
ฮะมึงคิดว่ามึงรอดจริงดิ
ไม่ต้องร้องไปวิ่งมาใหม่
ไม่ต้องร้อง
ไปวิ่งมาใหม่ไป
ไปวิ่งมาใหม่
จะตายแล้วแหละ
ฟอย ฟอย
มีอยู่สองแสนน่ะทั้งตัวนะอ๋อมันไปฆ่าคนอื่นมาด้วยเนี่ย
ทาง
อ้าว
โอเค
เข้าโล่งว่ะ
โอเคงั้นแสดงว่ามีข้างในอยู่ข้างในข้างในข้างใน
มีมีนี่นี่มีมีมีลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
โอ
โอเคโอเคโอเค
โลไม่มีโลไม่มีโลดิ้โห
โหเอาอีกแล ว
กูวิ่งออกแล้ว
ไม่เอาไม่
แกนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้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 
เฮ้ยอันนี้มันเซ็ตฟาร์มไม่ใช่เหรอ
มามาเนี่ย ตรงนี้ไม่มีมอนตรงนี้ไม่มีมอน
ไม่ได้เล่นไม่ได้
เอ้ยมันลงแล้วน่ะ
ไม่มีพระนะ
เฮ้ยเจ็กเจ็กเจ็กเล่นเจ็กเล่นเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเจ็กสลาย
โอ้โหเจ๊กเลยแล้ว
เล่นเฉย
เดี๋ยวผมซอยพระเองเดี๋ยวผมซอยพระเองผมเจอพระละ
พระตัวไหนพระตัวไหน
ผมตีอยู่ไหนวะฟ้าก่อน เออเจอเจอละ
เอาเอาเอา เอา สวยสวยสวยตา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 ย
รีก่อนนะ รีก่อนผมรีก่อน
ตายตาย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ตายตายแล้ว
ผมรีก่อนตายนิดเดียว
มาดิ ช่วยเจ็กด้วยเจ็กจะตาย
มีปลายาให้ด้วยปลายาให้ด้วย
กูจะตาย
เลย
อุ้ยได้อยู่ สองแสน
ได้อยู่มาว่าอะไร
ได้เงินเยอะอยู่
เอ้ยกูไม่เข้าไปอ่ะกูจะตายแล้ว
อุ้ยมันหก
คือตายอีกหนึ่ง
โอ้หกแสนสวยงาม
มันโซล่ามันโซเข้าคาเรล่าละ
ทันปะวะ
โจทานไปไหนอะ
ได้อยู่ได้อยู่อะไรวะ
โจทานจะไปดักหน้าไง
ไม่โจทานเรียบร้อย
โจทานไปไหน
อะไรอ่ะ
รองเท้ามันปรับรองเท้าที่ไอ้กิ้ง
เฮ้ย
ร้อย
ตามมัน
เท่าไหร่อ่ะ
แต่
เท่าไหร่
เอ็มนึง
เต็ม
ฮะ
โอ้
กว่าเลย
ทำไมมันไม่ปรับเป็นวิ่งอ่ะทำไมเป็นกิ้งอ่ะไอ้นี่มันเคยออกมาใช้ชีวิตข้างนอกปะเนี่ย
ดูเฟรมดิดูเฟรมตาย
ใคร ลงเสียงแล้วกัน
ตัวอยู่นะตัวอยู่
ลงเสียงนี้แล้วผมลงตรงนี้แล้ว
หมูวิญญาณเก็บหมูวิญญาณหมูวิญญาณหมูวิญญาณ
หมูยันเปลี่ยนเปลี่ยนเป้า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 
เปลี่ยนเป้าเลยเปลี่ยนเป้าเลยเปลี่ยนเป้าเลย
เออโดนแล้วโดนแล้วโดนตีแล้ว
เอาหมูวิญญาณก็ได้เนี่ยหมูวิญญาณผมออนปิงหมูวิญญาณแล้ว
หมูยันอยู่ไหนหมูยันอยู่ไหน
เปลี่ยนเปลี่ยนเป้านะเอาหมูวิญญาณ
หมูยันอยู่ไหน
นี่ทับตัวทับตัว
กินอาหารทำไมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห กดกินอาหาร
แล้วเป้าหมายเปลี่ยนแล้วแม่งโอ้โหกูเกม
โอ้ย
กูกดกินอาหาร
เซฟอทอ
เดี๋ยว
เออ
เซฟอทอเจอกวางเจอกวางเจอกวางผมเจอกวางคุณปิง
ไปไปไปตัวนู้นก็ได้ไป
วิ่งอย่างนี้กูว่าพอร์ทัลแน่เลยเซฟเนี่ย
วะ
วิ่งอย่างนี้แน่นอน
เป็นไงเป็นไง
โอ้มันใส่แพ้มันใส่แพ้มันแบบ pvp ไปเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอยเลยถอยเลยอย่านะอย่าเลย
กูโดนแล้ว
โดนอ่ะโดนเรีย
อย่าถอยเลยถอยเลยปล่อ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 ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีคนโดนเหรอ
จะหลดแล้วจะหลดแล้วจะหลดแล้ว
หลบหลบได้หลบได้
โจทานไปโจทานกูโล่มันให้อยู่โจทาน
บิดดิ้งเรียบร้อยคุณเจ็กร่วง
ไปเด้อ
ไอ้กูด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเช็คก่อน
ไม่ไหว
เฮ้ย
เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันมีกูมีนี่ครบเลยไปเลย
ถอยไปข้ามข้ามโชกไปข้ามโชกไปข้ามโชกไป
คือตอนเนี้ยเช็คละแท้งเป็นอีคิวบัสมีเอสซีเสื้อลีหนึ่งคน
ยังไงยังไง
เฮ้ยผมมีฟอร์เล่นผมมีฟอร์เล่นผมมีฟอร์เล่น
ข้ามโชกไปข้ามโชกไปจนกว่ากูจะโดนอ่ะ
เอาดิ มีดูอิดมีดูอิด
เอาได้นะ เอาได้นะเอาได้นะ
ได้ใช่ไหม
เอาดิมาดิมาดิมาดิเดี๋ยวกูแทงให้
เอาได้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 เอาพามาเอาพามา
อ่ะกูอ่ะอ่ะโอเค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 
เอา
ผมเล่นพาเองผมเล่นพาเอง
เอายัง
เอาแล้ว
เอายัง
ตามกูนะ
เริ่มยิงกันแล้วผมยิงพาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
สามสามสองหนึ่งพระพระ
ผมยิงพาแล้วผมยิงพาแล้วผมยิงพา
อุ้ยสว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 ยไอ้
รู้สึกว่าโอ้ย
โอ้ย
สวยมากสวยมาก ผมยิงพาอยู่ผมยิงพาอยู่พามันตัวเอ็มพามันตัวเอ็ม
ป่าแม่เปล่า
มีคนเดียวนะตัวเอ็มอยู่ตรงแม่น้ำ
ป่าป่าไม่อะไรไม่อะไร
มี มีตัวพระอยู่หลังนั่นน่ะมีตัวนึง
ห้าวิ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 
อยู่อยู่อยู่ผมอยู่อยู่
พัดวีดพัดวีด
ห้าวิห้าวิห้าวิเอาได้ได้ได้
ยิงพาตัวเอ็มอยู่
เอาละ
นี่พาอยู่ตรงนี้เลยครับตรงนี้ตัวนี้ตัวเอ็มเอ็มจะตายตัวเอ็
สวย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 
แตกแตกแตกพาตาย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 
มจะตาย
สวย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 
สวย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  มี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  ไอ้นกแพงมากนกแพงมาก ผมยิงใบนกผมยิงใบนกแล้ว
เอาพาไม่หนีว่ะเดี๋ยวผมผมเอาไพ่ ผมพาไม่แพงว่ะจุยเอาแล้วกัน
นกเซอร์จูนกเซอร์จู ระเบิดตาย
ตายไปมึงเออ
สวย
ลงแล้ว
เออ้
โอ ยได้หมด
เป็นไงอ่ะ
พาแตก
เลยเนี่ย
เชื่อถือกูซุปเปอร์แคป
พาแตก พาแตก นกมึงแตกเลย
ใช่ไอตัวโคเคียไง
เฮ้ย
ไอ้
ตัวโคเคียไง
นี่ตัวนี้แปดแสนยังไม่รู้เลย
นกแตก ของเต็มแล้ว
เอ้ามันไม่ตายแล้วทีนะ
เฮ้ยสองสี่แสนไม่รู้กัน
เต็มเลย
มันรู้ของด้วย
ตรงนี้ปล่อยให้มันเดินไกลๆอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะอาเบียนอินโดนีเซีย
เฮ้ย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 เอาดิไอ้กวางนี่ดีกว่า
ไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้มีเพเซอร์มีเพเซอร์มี
ว่าวิ่งโดน
กวางดีกว่า
เพเซอร์ โอ้โห
เนี่ยว่าอินโดนีเซีย
โดนเอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
มีเพเซอร์มีเพเซอร์
โดนแล้ว
เอาไอ้นี่ก็ได้ โอ้โหของมึงแท้
ดูด้วยนะ
ไปข่าว
โอ้แปดแสน
ดวงของมึงแท้ๆที่มีเพเซอร์
ความสวยของมึงได้แท้เลย
เดี๋ยวนะโนปิงตรงเทอรี่เหรอโนปิงเทอรี่เหรอ
เจ็ดประมาณนั้น ไม่มันมันน่าจะวิ่งไปประมาณแถวแถวนี้
แถวแถวแถวนี้เจอเจอ
แถวไหนปิงไหนดิ
แถวแถวนี้
เจอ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 
เออเห็นไหมแถวนั้นอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขึ้นไปฝั่งนู้นแล้วบนมันเทียบหกโอซีไปแล้วเทียบหกเทียบเจ็ด สู้ได้สู้ได้สู้ได้เป็นเฟรกกี้ฟู
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยมันลง มันจะสู้
เนตพระเนตพระ
นั่งถอยก่อนถอยก่อน
ได้ได้ได้ลองโบได้ลองโบได้ลองโบได้ไปที่โบ
เนตพระเนตพระ
พระรวดเลย
อ๋อกูโดนแล้ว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 
วันช็อตวันช็อตวันช็อต
โดนกูโดนกูโดน
เจอพระแล้วผมเจอ
เอานะเอานะเอานะเอาเจกนะ
ฮิวกูหน่อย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 
อุ้ยแรงกว่า
ฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อย
ไม่กู
พาตายพาตายพาตาย
ฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อย
พี่พี่ พี่วิ่ง
โคตรสวย
กูช่วยอยู่พี่
กูได้ หิวไม่ทันหิวไม่ทัน
เราต้องฆ่าให้หมด
โอ้ยโดดสวยโดดสวย
เราต้องฆ่ามันให้หมด
สวย
มันได้คุณเอผมหิวไม่ทันผมเพิ่งหิวอีไปเมื่อกี้อะ
เฮ้ย มึง มึงอย่าล็อกกูมึงอย่าล็อกกูมึงอย่าล็อกกู
ที่ ไอเม็ดไอเม็ดตัวทีรูทของ ไอตัวนี้รูทของ ไอตัวนี้รูทของตาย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 หมดตายหมดตายหมดตายหมดตัวเดียว
โทษทีคุณเอเมื่อกี้ผมหิวไม่ทันคุณเอผมไม่ได้กินอันนั้นไอ
ไข่เจียว
ออมเล็ต
ไอตัวนี้รูทของไอตัวนี้รูทของไอแท้งมันเนี่ย
มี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 
มีหนึ่งมีหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไอ้โดนอยู่
หนุ่มนะหนุ่มนะหนุ่มนะ
นี่
ล่วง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 
เฮ้ย
เฮ้ย ออนปิงตรงผมเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะย้ำว่าเป๊ะเป๊ะ
เรียบร้อย ชะตามึงขาดแล้ว
เป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ เออวิ่งดิ
หนมนะหนมนะ
เอ้า
อ้าว
เอ้า
คนกินเหรอ <laughs> คนนี้
ชิค โอนิจิวะ
กูจะรู้
มาหมด
สวยงงอุ้ยกูโดนแล้วชิบหายแล้วไง
แล้วเจ๊กดักหลัง
หลดแล้วหลดแล้วหลดแล้ว
มันเล่นกูแล้ว
ตัวหายตัวหายตัวหายตัว
แล้วมันมีสองตัว
อีกตัวตรงนี้อุ้ยไม่มีแค่ตัวเดียว
ต้องกลัวเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
สามตัวมีสี่ตัวมีสี่ตัว
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมีพระอยู่มีพระอยู่
เฮ้ยขอพระขอพระหน่อยขอ
สี่ตัวสี่ตัว
เฮ้ยขอพระด้วยนะ ใบแล้วใบแล้วใบแล้วยิงใบแล้ว
เฮ้ยวิ่งกลับไปตัวหนึ่งวิ่งกลับไปตัวหนึ่ง
มี
เฮ้ยผมมาเล่นผมมาเล่นผมห้าตัวห้าตัวห้าตัว
มันลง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 
โน่โน่โน่
มาลองคุกกันก่อนไหม
หกตัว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 
ก่อนนะ
เกมเกมก่อนอย่างนั้น
พระด่วนพระด่วน
คุกก่อน
นี่มานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
ขึ้นบนขึ้นบน
นี่มานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
พระบอกว่ามันอะ
มันหนีมาเลยมันหนีมาเลยมันหนี
ชาร์จ
มีโซมามีโซมา
overcharge แล้ว
ทำเป็นเล่นไป
overcharge แล้ว
แพงเนี่ยแต่ละตัวแพงสุดๆเลยเนี่ย
overcharge แล้ว overcharge แล้วมาดิมา overcharge แล้ว มาดิมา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  มึงตายก่อนเลยเมื่อกี้มึงเปิดกูใช่
ตัวนี้แพงตัวนี้แพง
มาตายมาตาย
ปะมึงเปิดกูใช่ปะ
เฮ้ยยังไงต้องรีบนะหมอบหมอบมาละ
แพงหมอมาละเอาตัวนี้ตาย
เปิดกูใช่ปะ
หลดแล้วหลดแล้ว
มา
กวางล่วงกวางล่วงกวางล่วงตรงนี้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 
รองเท้ารองเท้ายิ่งเดี๋ยวมันรองเท้าไปแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
แล้วคุณโน่คุณโน่ไหวปะ
ไม่ไม่มันวิ่งหนีละ
ตามอยู่พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
กวางกวางอ่ะ กวางกวางมาล่วงแล้วมาล่วงแล้วมาด่วนมาด่วนมันกดรองเท้าม่วงมันกดรองเท้าม่วงรองเท้าแกะวิ่ง
อืมยิงรัวๆแตก เต้
เละเป็นขี้
ตัวนี้มันเหรอวะ
มา
เย้วันนี้ไม่มีใครแตกเอ๊แต่ผมเกือบแตก
โทรศัพท์เข้าอ่ะเดี๋ยวกูมานะกูหาที่ลงบ้าง
เฮ้ยมาช่วยพี่พี่ปาดคอตัวนี้หน่อย
อ้าว
โอเค
มีด้วย
ล่วงเหรอ
เออมันเถอรี่ไม่ใช่เถอรี่มัน
อ๋อ
ใครวะนะ อ๋อ
ปาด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 
Gankers
นางไปนั่งคุณแจกมานึงอย่าเพิ่งเข้า
โอ้ยผมแหลกว่ะ
กูทำได้กูทำได้ ขอบคุณมากคุณเนส เรียบร้อย
เขาโชว์แคม
โหแล้วคอม่วงไม่มีใครลากเหลวนะ
ลงนี่เจ็ด
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือรอด
ไม่รอด
สวย
อ๋อ save portal
กูจะบ้า
จริงปะเนี่ย
จริง
คือ save portal ตรงนี้นะ
เออ
เลยเห็นด้วย
อืมแบบให้เข้า ลึกซึ้งมาก
มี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 
มีมีมีเจอเจอไงเจอไง
มีหรือหมี
ไม่เหรอ
มีมีมี
อ๋อ
โอ้โหแม่ง
เจ๊เจ๊
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
งอนมาดีเข้า
หนีเลยแม่งหนีเลย
หมีมันฝาดได้ยินว่าหมี
ทางไหน โอ้ยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
ตกใจเหมือนกันเลย
โอ้ยอุ้ย แรงมากแรงมากแรงมาก
แพงมากชิวฮาว
คิวฮาวแรงมาก
ชิวฮาวแพงมาก
อืม
เรียบร้อยคิวฮาวอยู่ไหนคิวฮาวของกูคิวฮาวของกู กูเอาไปแล้วคิวฮาวคิวฮาวอยู่ที่กูแล้วไอ้
เฮ้ย แล้วมึงพวกมึงอย่ามาใกล้กู ชิวฮาวแพงมากเก็บได้ป่ะเมื่อกี้
ได้แล้วอยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
โอ้ยสวย
มีเรามีใครตายปะ
ไม่มีไม่มี
อยู่อาอยู่ที่ผม
เดินเข้ามาก็เจอเลย
มัน ของเราว่ะ
เรือสแตกตัวหนึ่งอ่ะ
เอ่อ ออกนี้เข้านี้
ผมดักหลังนะคุณเจ็บ
อืมมันยังอยู่ตรงนี้มันขี่ม้าเกียร์สามอ่ะไอ้โดนตีละ
ออกนี่
เอ้งั้นจุดเหลืองอ่ะจุดเหลืองอยู่ข้างหน้ามึงอ่ะส้มอ่ะคุณบิวอ่ะ คุณบิวพี่เอวะคุณบิวดิ โดนงั้นนะโดน
ร้อยตกแล้วมันท้าโซเจอร์นะลบภาพได้ไหม
ไม่ผมไม่
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ข้างหน้า
นี่สองตัวสองตัวนี่สองตัว
ใจเย็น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 
มีเพื่อนมีเพื่อน
เฮ้ยมาช่วยช่วยดิช่วยดิ
อ๋อไอ้พวกนี้ไงเมื่อกี้ที่มันฆ่าผมเออพวกนี้
บิวเอาตัวรอด
ถอยก่อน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 ผมอันนี้เจ็ดวิเจ็ดวิ
วิแคปวิแคป
ช่วยก่อนคุณเจ็บ
นี่
สวย
สวยว่ะสวยว่ะ
กลมบุก แทงสามตัว
แม่งแม่งช็อกอะแม่งตายตายตอนนอนไม่หลับอะ
ตายตายแบบทีเดียวเลยเหรอ
เออ
ใช่ ไอ้อะไรล่ะไอ้ดาบมันเนี่ย เอ็มไม่ใช่ดาบเลยคิงเมก เป็นเดิมเลย
ตัดใช่ไหม
ไม่ไม่มันไม่ดักมันมันมันมาเนี่ยลงเกี่ยวตัดได้ตัวนึง
ตัดออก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 เลย
เกี่ยวเลยได้ปะ
ไหนวะ
นี่นี่ มันลงมันลงมันลง
ลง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 มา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 
เอามาลีก็มาเอาไปชาร์จเลย
โอ้เต็มเลย
เอาชาร์จ เออมันเยอะ
พระพระหาพระที่พระเนี่ย โอ้เยอะจัดเลย
เฮ้ยมีมีบอลเลมว่ะ
ปาดปาดปาด
หายหายเลยหายเลยหายเลย
เฮ้ยมันติดแล้ววะ sorry sorry ผมผ่านไม่ทัน
เก็บของ
ข้างบนไหวเปล่า
ไหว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 
นี่มันสมถุยไว้เนี่ยสมถุยใช่มึงไหมเนี่ย
ข้างหลังมีคิงเมงนะ
เออ น่ารอด
เฮ้ยคุณบิวคุณบิวถอยมาได้ปะ ผมอยู่ไกล
ผมจะตายแล้ว
คุณบิวถอยมาผมอยู่ไกล
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กระเป๋า
เย็บโอเค
เข้ายังมันจะได้เข้าได้
เดี๋ยวมันโล่งหมดแล้วเหรอแทน
เออ
เฮ้ยแต่มันอยู่มันยังเป็น
ถ้าถ้าโล่งหมดมันจะขึ้นมันจะไม่ขึ้น
เออว่ะนี่ไง เฮ้ย แล้วมันขึ้นเขียวได้ไงอ่ะมันโล่งหมดนี่
โล่ง
ใช่
แคมป์ขวาปะวะ
เออว่ะ
มันเคลียร์โล่งเลยอ่ะมันเคลียร์ละเอียดเลยอ่ะเพื่อนใช่เหรอ
แต่ทำไมมันขึ้นไอเนี่ยขึ้นนี่ไงกูเจอแล้วอยู่ตรงกูเนี่ย
เอ้า
ห้าตัวห้าตัวบาดอนหนึ่งตัวเบสซิ่งแล้วก็พระเกต อยู่ตรงกูชาโดคอได้มีห้าตัว
อ๋อไอตีนี้นี่
เออ
เอาสักตัวเจ็บเอาสักตัว
โอ้
ไม่โดน
แม่งเอ้ยจะเดินไม่ขึ้นพ้นหน่อยนะแม่ง
ไปลงมาลงมาลงมาลง
ถอยมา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 มาตรงกูมาตรงกู
มันจะสปินมันจะสปินถอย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 ขึ้นก่อนถอยขึ้นก่อนจะเล่นใช่ไหมจะเล่นใช่ไหม
ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
โอเคโอเคงั้นกูตีละตายก็
ตามกูตามกู ถอยถอย เอานะนะ เอานะนะสามสองหนึ่งแคปแล้วแคปแล้ว เอาเลตติ้งเลตติ้ง
ตายตาย
สวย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 
ตายตายตาย
สิบวิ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  เอานี่เอานี่นี่อันนี้อันนี้สวย
ตายตายสวยสวยสวย
ห้าวิห้าวิได้อยู่ได้อยู่
เล่นเพิ่มไม่
กูนะกูนะสวย สวยสวยโดนปะวะ
ไปไหนอะพ่อหนุ่ม ขายเหรอเดี๋ยวกูสองวิว่ะ
สโลอยู่สโลอยู่
เกือบ แกนไปเลย
ตาย
พี่เอขึ้นเสือก็ได้นะ อู้แปดแสนสวยงาม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ริวได้ปะริว
ได้แล้ว
เฮ้ย kill player ในในหนึ่งนาทีเรียบร้อย
กูขึ้นเหมือนกัน
สวยงามมาทุกคนทำได้ แคปแล้วแคปแล้ว ตรงพี่พี่อยู่นี่
ไม่ลุยลุยตรงนี้ได้อยู่ โอเคมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วมาเล่นมาเร็วแล้วนะ
เฮ้ยผมโดนแล้วอ่ะ
เอาเลยไหม
เอาดิ
เกี่ยว
ลงเลยลงเลย
โอ้ตีมาดิ
มามาหาพี่มาหาพี่
พาอยู่นี่พาอยู่นี่ปัดพาละพาจะตายละพาจะตายเดี๋ยวพาเหลือสอง
เราเราผม
บิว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 คุณบิวจะตายแล้วเนี่ยพาน่ะ
ใช่พาเอาเอาผมแดงผิดตัวเหรอ ไม่ใช่พาเหรอที่ผมแดง
ไอ้พาพายังอยู่เนี่ยจะตายแล้วตายแล้ว โอเคตาย
ตาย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 แล้ว
พวกมึงจะหนีเหรอพามึงตายอ่ะฮะ
น่าจะตายหมดอ่ะฝั่ง
ฆ่าดิฆ่าดิ
เอาอันนี้นี่เลยก็จะเอาแบบพาสักหน่อยไหม
ไม่ติดอันเดสอีก คุณ ตัวติดอันเดส อันเดสโน่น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 
แรงแรงแรง
มีกิกกี้เล่นจะเล่นตรงเร็วอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่กิกกี้สองตัว
น้ำไปหาเจ็ดก่อนหาเจ็ดก่อนหาเจ็ด
มาเล่น
เฮ้ยแล้วบิวโดนอะไรอ่ะ
คุณบิวบอกหน่อยดิพูดดิ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน รีเลือดอยู่เฉย
เฮ้ยมันมันเล่นว่ะ
ต้องบังคับเล่นปะ ถอย
ใช่ใช่ใช่
บังคับเลยเหรอ
ไม่ได้ถอยมาไม่ได้
สามตัวมันมีพาด้วยเหรอ
ใช่เลยครับ
พี่ตัวหนัก ตัวหนัก ซีเอ็ม
รีบแก้ปัญหาตัวเองก่อนรีบแก้ปัญหาก่อน แก้ปัญหาก่อนแก้ปัญหาก่อน
เฮ้ย Gankers ว่ะ
เอา Gankers
เออแกงแกงแกงอยู่นี่
เอาดิพี่ลงยิวให้ผมลงยิวให้เอาไปดิพี่เดินไปดิ
เอามาจับกูแล้วกูแล้วกูแล้วเล่นแล้วกูแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
มาแล้ว
มา
มาแล้ว
เออ
โอซีด้วยมาดิคอนเอาซี
เอาดิเอาดิเอาดิ
พาอยู่ตรงกูพาอยู่ตรงกูพาอยู่ตัวเอฟพาอยู่ตัวเอฟ
นี่นี่พาอยู่นี่พาอยู่นี่
พาอยู่ตัวเอฟนะพาอยู่ตัวเอฟนะ
พาเสื้อพูหรือรอรอลบรอเสื้อพูนะ
เอากูก่อนเอากูก่อนช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนพากูอยู่ไหน
ไม่เจอพาอยู่ไหนวะ
พากูอยู่ไหน
พาอยู่ตรงกู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เก็บหายไป
ตายตายตาย
เอามึงมาเอาตัวนี้
มันวงแตกว่ามันวงแตกว่าพาตาย
เดี๋ยวละ
พูดนะเนี่ย ไอ้ไปแค่
โอเคโอเคจะพาตามไปนะ
ครับแคบครับ
สวยเจอกูป่านแล้วไป ตายดิ
นี่นี่ตัวนึงตัวนึงตัวนึง อุ้ยกูคิวอ่ะขอโทษเฮ้ยซ้ายซ้ายบนซ้ายบนแทงแทงไว้แทงไว้เออ
ดูตาม ดูตามไม่ได้แล้วนะ
ไม่เป็นไรพอแค่นี้พอ
แต่โอชาร์จกูจะแตกแล้วไป โอชาร์จสิบห้าเอารอยี่สิบ
ห้าวิ
โอชาร์จแตกก่อน
โดนบอมตรงนี้บึ้ม
แต่ที่บอมเมื่อกี้ที่มันบอมเจกเหมือนไม่มี damage นะมันโดนเฉียดๆอ่ะเมื่อกี้เจกเลี้ยวหลบไงเจอดิฟโตเกียวใส่ให้
เรียบร้อย
หัวแตก
น่ากลัว
อีกคนเหลืออีกคน
เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงมา
อ๋อ
สายไม่ โอ ซี ซ้ำอ่ะแล้วก็จำไว้แล้วกันนะ แคมป์แคมป์เคลียร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเทียบกันเป็นเลเตอร์ตัวเดียวเลย บาเลเตอร์ห้าตัวเลยอ่ะเอาไหมยังไงดี
ไหว
ไหวใช่ไหม
นี่ไงใช่ไหมตัวนี้ตัวนี้อันนี้ขนของเลยอันนี้ขนของ
บ้านมันบ้านมันอยู่นู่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 น บ้านมันบ้านมัน
ขนของไปดักที่บ้านดักที่บ้าน
เฮ้ยมันเล่นว่ะมันเล่นว่ะมันเล่นว่ะ
อ้าว
โอ้
คนเดียวด้วย
ไม่แท้เข้าไปคนเดียวไม่
เอาแล้วกูนึกว่าตามมาไง
โอ้มันเป็นเซตสคริปต์มอนนี่ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวแพงตัวแพง
นี่มีบาเลตตัวนี้
เบิร์ดได้ป่ะเบิร์ด
ลงลงลง
ลงมาลงมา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 ในในแคมป์ในแคมป์
เออ
โอซีชื่อว่าอะไรนะ
อีกข้อหนึ่ง
เฮ้ยทำระเบียงผมหน่อยตัวนี้
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตาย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 สองแปด
หนึ่งแต่หนึ่ง
สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม ในตัวแทนคุ้มแล้วเพื่อนคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
เคลียร์ให้กูเคลียร์ให้ผม
กูก็นึกว่าตามมากูเห็น
แคปแคป
ยาว
แคปแคปแคปนี่นี่นี่อีอีเลยอีเลยอีเลยปาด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 เลยปาดเลย
ไปไปดูตามดูตาม
ตัวหนักว่ะเดี๋ยวผมดูให้แล้วกันผมตัวหนักตัวผมสาม เอ็ม แล้ว
แล้วตัวขวาแล้วตัวขวาแล้วตัวขวา
อยู่ล่าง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 
โอ้โหแทนคุ้มแล้วเพื่อนยี่สิบ เอ็ม
ผมไม่ทันว่ะ
คุ้มแล้ว
เฮ้ยกูริว
มาขึ้นเลยขึ้นเลยเร็วเร็ว
เคลียร์ให้กูเคลียร์ให้กูเคลียร์ให้
เพียมาเพียเพียเพียออกมา
เอ่อมาช่วยเจ๋งรุดหน่อย
เอกไปประกาศเลยคืนนี้ไปประกาศเลยรับคน
รับคนพรุ่งนี้เช้ามาเราแมสเลยนะแมสมา
ผม ผมเจ้าของช่องอะไรนะหลานตาหนุ่ม เนี่ย